I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ให้เงินเสริมทัพตลอดสลาตันมองต่างตระกูลเกลเซอร์ไม่ใช่สาเหตุแมนยูไนเต็ดผลงานแย่ อดีตดาวยิงทีมชาติสวีเดนมองว่าตระกูลเกลเซอร์ไม่ใช่สาเหตุหลักนะครับที่ทำให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผลงานที่ย่ำแย่อย่างที่แฟนบอลกล่าวหา โดยสลาตันอิบราฮิโมวิชอดีตกองหน้าของปีศาจแดงมองว่าตระกูลเกลเซอร์ไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผลงานที่ย่ำแย่อยู่ในตอนนี้ โดยเจ้าของสโมสรชาวอเมริกันตกเป็นเป้าโจมตีของบรรดาเรดอาร์มี่มาตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับ โดยถูกมองว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทีมมีผลงานที่ย่ำแย่ แต่ดาวยิงสวีดิชกลับมองต่างว่า เพราะชี้ว่าตระกูลเกลเซอร์เป็นนักลงทุนและให้เงินเสริมทัพไม่เคยขาดแต่ผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดในตอนนี้ไม่รู้สิมันมีเรื่องที่เจ้าของสโมสรจะขายทีม แต่อย่าลืมว่าเจ้าของสโมสรคือนักลงทุนสลาตันกล่าว มันไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ลงทุนอะไรเลย เพราะพวกเขาซื้อนักเตะมากมายมาร่วมทีมด้วยจำนวนเงินมหาศาล ดังนั้นผมคิดว่ามันจะดูผิดไปนิดหน่อยที่บอกว่าพวกเขาไม่ได้ทำอะไรในสิ่งที่แฟนบอลคาดหวัง ผมก็ไม่รู้อะไรคือเหตุผลที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังสิ่งนี้สลาตันกล่าวไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับซานโชมุ่งมั่นกับดอร์ทมุนด์ไม่สนทีมอื่น 90 มิลรายงานว่าเจดอนซานโชตัวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมุ่งมั่นนะครับที่จะกลับไปฟื้นฟูเส้นทางอาชีพกับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรเก่าในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ โดยแข้งวัย 23 ปีถูกตัดชื่อออกจากทีมหลังมีปัญหากับเอริกเทนฮากแถมถูกแบนจากการใช้สิ่งอำนวยความสะดวกภายในสโมสรทำให้ถูกคาดว่าอนาคตของเจ้าตัวกับสโมสรนั้นหมดลงแล้ว มีข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่องเรื่องการย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ของเจดอนซานโชซึ่งทาง 90 มิลสื่อชื่อดังได้รายงานว่าซานโชต้องการที่จะกลับไปอยู่กับดอร์ทมุนด์อีกครั้งหลังประสบความสำเร็จในช่วง 4 ปีกับสโมสรก่อนย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดโดยรายงานยังระบุว่ามีสโมสรในเยอรมันอีกหลายทีมนะครับที่ให้ความสนใจในตัวของเจดอนซานโชเช่นกันแต่ว่าเจ้าตัวไม่มองทีมอื่นนอกจากเสือเหลืองเท่านั้นโดยซานโชทำได้ 50 ประตูกับ 64 แอสซิสต์จากการลงเล่น 137 เกมให้กับดอร์ทมุนด์ก่อนที่จะย้ายมาปีศาจแดงด้วยค่าตัว 73 ล้านปอนด์ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับกูรูดังซัดโอนาน่าไม่มีอะไรสู้ เดเคอา ได้เลยคริสซัตตันกูรูชื่อดังได้ทำการจวกเละอังเดโอนาน่านอกจากใช้เท้าก็ไม่มีดีอะไรเลยและฝีมือยังสู้ดาบิด เดเคอา ไม่ได้ทุกทางอังเดโอนาน่านายด่านทีมชาติแคเมรูนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังถูกวิจารณ์อย่างหนักมากนะครับจากฟอร์มที่ไม่ค่อยดีของเขา และผลงานสุดห่วยของทีมปีศาจแดงในตอนนี้ โดยโอนาน่ากลายเป็นนายทวารที่เสียประตูเยอะที่สุดในรอบ 57 ปีของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นหลังผ่านไป 10 นัดแรกเท่านั้น เขาเสียไปถึง 18 ประตูนะครับ ล่าสุดคริสซัตตันนักวิจารณ์ชื่อดังได้ออกมาจวกอังเดโอนาน่าว่าไม่มีอะไรที่จะสู้ดาบิดเดเคอาในด่านคนเก่าได้เลยสักอย่างเดียว ผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดกำลังลดศักยภาพตัวเองเดเคอาคือนักเตะระดับโลก ส่วนโอนาน่าเขายังไม่เข้าใกล้คำนั้นแม้แต่นิดเดียว เขาใช้เท้าได้ดีกว่า เดเคอาหรือไม่นั่นเหรอ มันก็ไม่แน่นะ แต่เขาก็มีดีอยู่แค่นั้นจริงๆ ผมสนใจเรื่องการป้องกันประตูมากกว่า ผมว่าฤดูกาลนี้เขาผิดพลาดไปเยอะ มันคือความผิดพลาดที่เยอะมากๆสำหรับผู้รักษาประตู ผมไม่ค่อยมั่นใจกับตัวเขามากนะ เขาไม่มีอะไรสู้ดาบิดเดเคอาได้เลยแม้แต่นิดเดียว และคิดว่าแมนยูไนเต็ดจะต้องทำการเปลี่ยนแปลง ผมคงไม่พูดหรอกว่าจะเป็นตอนไหน จะเป็นซีซั่นนี้หรือซีซั่นหน้า แต่ยังไงพวกเขาก็ต้องอัปเกรดผู้รักษาประตู คริสซัตตันกล่าว โดนวิจารณ์ทั่วโลกเลยนะครับสำหรับอังเดโอนาน่าในตอนนี้ น่าจะสติแตกแล้วนะครับตอนนี้ดีไม่ดีนัดที่จะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์นี้ ถ้าเจ้าตัวได้ลงเป็นตัวจริงอีก น่าจะตรงเป็นตุงให้แฟนปีศาจแดงได้เหนื่อยใจอีกอย่างแน่นอนนะครับไปต่อกันที่ประเด็นต่อไปกันเลยนะครับ จุดเปลี่ยน 5 ฟอร์มแย่การตัดสินใจที่ผิดพลาดของเอริกเทนฮากสำหรับฤดูกาล 2023-2024 กลายเป็นซีซั่นที่สุดแสนยากลำบากสำหรับเอริกเทนฮากผู้จัดการทีม หลังผลงานของปีศาจแดงไม่ค่อยดีนะ แถมฟอร์มการเล่นก็น่าผิดหวังนะครับ โดยสาเหตุที่ทำให้ทีมต้องเจอวิบากกรรมเช่นนี้ ส่วนหนึ่งก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามาจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดของนายใหญ่ชาวดัตช์โดยเอริกเทนฮากต้องเจอกับปัญหาลุมเล้ามากมายทั้งในและนอกสนาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้เล่นคนสำคัญบาดเจ็บ ฟอร์มแข้งคีแมนนั้นก็ตกอย่างหนัก และปัญหาส่วนตัวกับลูกทีมบางคน โดยสิ่งเหล่านี้นะครับส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของทีมเป็นอย่างมาก นอกจากนี้การตัดสินใจในบางเรื่องในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้แมนยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่แตกต่างไปจากเดิมทั้งการเปลี่ยนแปลงขุมกำลัง และการแสดงความคิดเห็นของเอริกเทนฮากที่ทำให้เกิดปัญหากับเจดอนซานโชในเรื่องของการตัดสินใจต้องยอมรับว่าทุกคนมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ แต่สำหรับเอริกเทนฮากต้องบอกเลยว่าการตัดสินใจ 5 เรื่องที่ผิดพลาดมหันต์กำลังส่งผลกระทบกับอนาคตในการคุมทีมของเขาแล้ว 1. ทิ้ง เดเคอาเลือกโอนาน่า เอริกเทนฮากโน้มน้าวให้สโมสรควักกระเป๋าจ่ายเกือบ 50 ล้านปอนด์เพื่อซื้ออังเดโอนาน่ามาจากอินเตอร์มิลาน โดยเหตุผลสำคัญเพราะนายด่านชาวแคเมรูนตอบโจทย์เรื่องระบบการเล่นของเขาได้มากกว่าดาบิดเดเคอา นายทวารชาวสเปนนี้คว้ารางวัลนายทวารยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แต่นักเตะกลับโดนมองข้ามจากเอริกเทนฮากในฤดูกาลนี้ และสุดท้ายเขาเลือกที่จะไม่ขยายสัญญาใหม่จนกลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์ในเวลานี้ ถึงแม้ว่าดาบิดเดเคอาจะทำผิดพลาดหลายครั้งก็ตาม แต่เจ้าตัวก็ยังเป็นโกที่ไว้ใจได้ โดยเฉพาะเรื่องประสบการณ์และไหวพริบความว่องไว แต่ข้อเสียของเขาคือการใช้เท้าไม่เก่งซึ่งเทคนิคของเอริกเทนฮากต้องการให้สร้างเกมขึ้นจากแดนหลัง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทีมเลือกตัดขาดกับนักเตะสำหรับตอนนี้สาวกเรดอาร์มี่ต่างโหยหาความเหนียวหนึบของดาบิด เดเคอาเพราะโอนาน่านอกจากจะเล่นพลาดจนทำให้ทีมเสียหายแล้ว ทุกครั้งที่คู่แข่งมีโอกาสยิงประตูเข้ากรอบเปอร์เซ็นต์บอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายมีสูงเลยทีเดียว หรือที่เขาล้อกันทั่วบ้านทั่วเมืองนั่นแหละครับว่าตรงเป็นตุง 2. ทำให้แฮร์รี่แม็กควายกลายเป็นแพะรับบาปแฮร์รี่แม็กควายได้ลงเล่นตัวจริงในฤดูกาลนี้แค่เกมเดียวนะครับในเกมคาราบาวครับซึ่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว่ำคริสตัลพาเลซได้อย่างสุดยอดพร้อมเก็บ clean sheet ได้ด้วยนะครับในเกมนั้นจะว่าไปแล้วตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เอริกเทนฮากไม่เคยไว้วางใจศักยภาพของเซนเตอร์แบ็กค่าตัวแพงที่สุดในโลกเลยโดยเขาเลือกใช้งานราฟาเอลวารานกับลิซานโดมาติเนสหรือวิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับทั้งที่ผลงานของนักเตะเหล่านี้ย่ำแย่เหลือเกินนับตั้งแต่เปิดซีซั่นมาการที่เอริกเทนฮากปฏิบัติกับแฮร์รี่แม็กควายแบบนั้นเป็นการแสดงให้เห็นว่าเขาไม่เคยเชื่อมั่นในตัวนักเตะรายนี้และยังบ่งบอกถึงนิสัยดื้อรั้นและดื้อด้านของนายใหญ่ชาวดัตช์อย่างชัดเจนถ้าหากเอริกเทนฮากไม่คิดจะให้โอกาสหรือเชื่อมั่นในตัวของแฮร์รี่แม็กควายก็ควรจะปล่อยนักเตะออกไปตั้งแต่ตลาดพ่อค้าแข้งช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาไม่ใช่ยื้อให้แนวรับเลือดผู้ดีมานั่งตบยุงอยู่ในซุ้มมานั่งสำรองแบบนี้ 3. พลาดการเซ็นสัญญากับดีแคนไลท์ถ้าหากแมนยูไนเต็ดเป็นทีมที่มีอนาคตแล้วทำไมล่ะเอริกเทนฮากถึงไม่สามารถโน้มน้าวใจให้ดีแคนไลท์ย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดได้แต่สุดท้ายนักเตะเลือกซบอาร์เซนอลซึ่งเป็นหนึ่งในคู่แข่งลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของปีศาจแดงจริงๆแล้วเรดเดวิลจำเป็นต้องหากองกลางพลังหนุ่มเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งแต่ดูเหมือนว่าเอริกเทนฮากจะไม่คิดแบบนั้นนะครับเพราะเขาชื่นชอบที่จะใช้งานกาเซมิโร่กับคริสเตียนอีริกเซนซึ่งอายุอนารวมกันก็ปาเข้าไป 62 กะรัตแม้ว่าสตาร์ชาวบราซิเลียนกับมิดฟิลด์เลือดโคนมจะเป็นผู้เล่นที่เก่งก็ตามนะครับแต่ดูเหมือนว่าความยอดเยี่ยมของพวกเขามันผ่านพ้นไปแล้วดังนั้นการพลาดคว้าตัวดีแคนไลท์มาร่วมทัพทำให้การวางรากฐานที่มั่นคงในการสร้างทีมของเอริกเทนฮากยากลำบากมากยิ่งขึ้นถ้าจะอ้างว่าไม่มีงบประมาณในการทุ่มซื้อดีแคนไลท์ก็อาจจะเป็นเรื่องจริงนะครับแต่ถ้าหากเอริกเทนฮากอยากได้นักเตะจริงๆแล้วก็ต้องพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะดึงตัวเข้ามาเสริมแกร่งให้ได้แต่สุดท้ายก็ไม่ยอมทำนะครับจะบอกว่า100ล้านปอนด์ไม่มีปัญญาซื้อไม่ใช่หรอกครับเพราะในตลาดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเอริกเทนฮากถลุงเงินไปมากกว่า180 ล้านปอนด์ 4 ยกบรูโน่เป็นกัปตันทีมหลายคนอาจตั้งคำถามว่าเอริกเทนฮากคิดอะไรอยู่นะครับถึงเลือกบรูโน่เฟอร์นันเดสเป็นกัปตันทีมเพราะการเป็นผู้นำของปีศาจแดงต้องแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบมหาศาลแต่คุณสมบัตินี้ไม่ค่อยมีอยู่ในตัวของสตาร์ชาวโปรตุเกสเฟอร์นันเดสไม่มีความใกล้เคียงกับภาวะผู้นำมากพอโดยหนึ่งในแมตช์ที่ยืนยันสิ่งนี้ได้เป็นอย่างดีก็คือพฤติกรรมของเขาในเกมที่โดนลิเวอร์พูลถลุงยับไม่นับญาติ7-0เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งนักเตะแสดงให้เห็นถึงการเล่นแบบถอดใจ และไม่สู้นะครับโดยเขาก็ยังแสดงให้เห็นถึงทัศนคติแบบนั้นในเวลาที่ทีมตกอยู่ในสถานการณ์เป็นรองคู่แข่งสิ่งเดียวที่เฟอร์นันเดสมักจะทำได้ดีแต่ไม่ค่อยมีประโยชน์ก็คือการบ่นไปเรื่อยไม่ว่าจะพร่ำกับผู้ตัดสินหรือการแสดงสีหน้าผิดหวังเวลาที่ทีมเล่นผิดพลาดแทนที่จะคอยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมลองนึกภาพกัปตันทีมที่ยิ่งใหญ่ของแมนยูไนเต็ดไม่ว่าจะเป็นไบอัน ล็อบสัน เอริกคันโทนารอยคีนลีโอเฟอร์ดินานด์และเวนลูนี่เป็นต้นจะเห็นได้ชัดว่าทัศนคติผู้นำแตกต่างจากเฟอร์นันเดสมากๆและข้อที่ 5 วิจารณ์ซานโชต่อหน้าสื่อหนึ่งสิ่งที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไม่เคยทำนั้นก็คือการวิจารณ์ลูกทีมต่อหน้าสื่อเพราะเรื่องภายในทีมควรที่จะจบภายในห้องแต่งตัวเท่านั้นแต่เอริกเทนฮากมีความคิดที่แตกต่างและได้สร้างประเด็นเดือดกับเจดอนซานโชให้ชาวโลกได้รับรู้เป็นที่ทราบกันว่าหลังจบเกมอาร์เซนอลนายใหญ่ชาวดัตช์ให้สัมภาษณ์ถึงเหตุผลที่ตัดชื่อเจดอนซานโชออกจากทีมเพราะนักเตะซ้อมไม่ดีนะครับงานนี้คู่กรณีใช้สื่อออนไลน์ตอบโต้โดยบอกว่าตนเองเป็นแพะรับบาปหลังจากนั้นสโมสรกับเอริกเทนฮากยังได้ลงโทษห้ามเจดอนซานโชร่วมฝึกซ้อมและยังห้ามใช้สิ่งอำนวยความสะดวกรวมทั้งรับประทานอาหารกับทีมชุดใหญ่โดยต้องไปซ้อมและกินอาหารกับทีมเยาวชนเหตุผลก็เพราะสตาร์ทีมชาติอังกฤษวัย 23 ปีไม่ยอมขอโทษจนกระทั่งถึงตอนนี้นะครับเรื่องวุ่นวายของซานโชกับเอริกเทนฮากยังไม่ได้รับบทสรุปแต่แว่วๆมาว่ามีความเป็นไปได้ที่แมนยูไนเต็ดจะขายนักเตะออกไปในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งรอบ 2 เดือนมกราคมนี้เห็นไหมล่ะครับว่าปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นจากเอริกเทนฮากเลือกวิจารณ์นักเตะต่อหน้าสื่อแทนที่จะพูดคุยเป็นการภายในและสุดท้ายกลายเป็นเรื่องราววุ่นวายจนสร้างผลกระทบกับผลงานของทีมไปด้วยสำหรับ 5 ประเด็นที่เอริกเทนฮากทำผิดพลาดเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงคิดว่าอย่างไรลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ 6 ตุลาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
She about to take a trip to cloud nine. I'm the man, baby. I get the crowd hype. I turn the cadence of a hook into a sound bite. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow.